สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่แทค ภรัณยูสะเทือนใจเพจดังแชร์ข่าวสัมพันธ์แม่ลูกเครียดหนักเข้าโรงพยาบาลวันที่ 16 เมษายนที่จังหวัดเชียงใหม่นางชนิกาอภิชัยหรืออาจารย์มวยหมอดูสอดเซนส์อันดาของนักแสดงแทค ภรัณยูโรจนวุฒิธรรมเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเตรียมจะแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของบัญชี Facebook ท่านหนึ่งและเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้แชร์ข่าวจากเว็บไซต์ข่าวชื่อดังเมื่อวันที่ 13 เมษายน 65 ที่ผ่านมาที่พาดหัวข่าวด้วยข้อความอันเป็นเท็จว่าขอไม่เลี้ยงดูแม่ถึงท่านป่วยหนักแม่ทิ้งไปตั้งแต่เกิดยอมให้ด่าอกตัญญูก่อนจะมีคนเข้าไปกดถูกใจกว่า 2,400 คนแสดงความคิดเห็นกว่า 340 ความคิดเห็นและแชร์ต่อไปกว่า 28 ครั้งอาจารย์มวยกล่าวต่อว่าเพื่อนสนิทได้ส่งลิงก์ข่าวที่ลงออนไลน์ดังกล่าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตนเองกับลูกชายอีกครั้งโดยมีเนื้อหาที่ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจต่อหัวอกคนเป็นแม่อย่างมากซึ่งตนเชื่อว่าข่าวดังกล่าวน่าจะเป็นข่าวเดิมที่เคยเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้2 ปีก่อนเอามาเขียนเรียบเรียงใหม่เพื่อเรียกยอดวิวเนื่องจากเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมืองวันครอบครัวที่สมาชิกในครอบครัวได้มีโอกาสกลับมาพบหน้ากันอาจารย์มวยบอกอีกว่าจากข่าวดังกล่าวที่ตั้งใจจะเอาประเด็นเก่ามาเล่ามาอีกครั้งส่งผลกระทบต่อจิตใจสร้างความเครียดจนต้องเข้าโรงพยาบาลสวนปรงอีกครั้งเมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาตนกับแท็กไม่ได้มีปัญหากันแล้วในระยะหลังนี้ซึ่งเชื่อว่าแท็กไม่ได้เป็นคนให้ข่าวใหม่ครั้งนี้แน่นอนจึงเตรียมที่จะปกป้องสิทธิของความเป็นแม่ด้วยการแจ้งความคนที่เกี่ยวข้องกับการเอาข่าวเก่ามาเล่นใหม่จะฟ้องหมิ่นประมาทคนที่ปล่อยข่าวนี้ตนยืนยันว่าไม่เคยทอดทิ้งลูกวันนี้แม่หมวยในวัย 60 ปียังประกอบอาชีพดูหมอสอดเส้นดูลายเท้าดูลายมือพอมีข่าวแบบนี้ออกมาก็รู้สึกเสียใจมากรับไม่ได้จนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลพร้อมฝากถึงคนที่ปล่อยข่าวทางสังคมออนไลน์ว่าเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อฟ้องร้องหมิ่นประมาทและอยากถามว่าทำแบบนี้ทำไมแม่หมวยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครแล้วไม่ว่าจะเป็นแท็กหรือใครๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ